สนับสนุนโดย พรูเดนเชียลประกันชีวิต สิงห์คอร์ปอเรชั่น
เงินทองนี่
โอ้สะพัดสะพัด
ขนาดนั้นเลย
เงินสะพัด
ครับก็จริงๆแล้ววันนั้นก็เรียกได้ว่าจากเด็กต่างจังหวัดนะครับคือจากจากไม่มีกลายเป็นมี นะครับก็ก็ ก็มีทั้งหมดนะครับทั้งชื่อเสียงทั้งเงินทองอะไรก็เข้ามาหมด
มันก็มาพร้อมกันนะ
อืม
เห็นบอกไปซื้อรถนี่ไม่ต้องไม่ต้องใช้เครดิตไม่ต้องผ่อนเลยเหรอไม่ต้องผ่อนเลยเหรอ
ซื้อสด
คือใช่ครับจริงๆแล้วมันก็เป็นความภูมิใจของแบบเด็กๆนะครับวันนั้นผมจำได้ผมซื้อรถคันแรกเนี่ย
อืม
ผมใส่กางเกงขายาวแล้วก็มีกระเป๋าอยู่เงี้ยผมก็เบิกเงินสดใส่ปุ๊บปุ๊บตรงนี้สามแสนสามแสนนะ
อืม เอาเลย
เบิก
เหรอ
เบิกเงินสดไปล้านกว่าบาทแล้วก็ไปซื้อรถก็ยื่นเงินสดให้เขาเงี้ย
แล้วเขาว่าไงเขาตกใจอ่ะ
ตกใจไหมเขาตกใจไหม
ไม่ตกใจเขาเอาเอาโอเคโอเค
เขาโอเคโอเคนับนับกันใหญ่เลย
ครับแล้วก็ซื้อซื้อบ้านก็เหมือนกัน
ซื้อบ้านปุ๊บก็
เงินสดด้วยเหรอ
เอาใส่ถุงกระดาษไปเลยครับ
อ๋อเหรอ เอ้ยยะโอ้ ว้า
กระดาษไม่ซื้อ
เออเออ
เห็นบอกคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกของคุณนี่คุณ
คราวนี้แหละ
ตันเลยจุกเลยเหรอ
จำได้ว่าเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ที่ที่ค่อนข้างแบบเรายังประทับใจถึงทุกวันนี้ยังจำภาพบรรยากาศได้ทั้งหมดเพราะว่าคนดูที่เขามาดูเนี่ยแล้วก็พอเพลงไม่อาจเปลี่ยนใจขึ้นมาเนี่ยก็มีคนดูแล้วก็น้ำตาไหล
อืม
อื
ร้องไห้ร้องเพลงกับเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
มอื ม
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวมีภาพมาให้ดูค่ะป๋า
เรา
ภาพวันนั้นค่ะ
ใจเวลาใจเวลา เปิดใจเวลากันตอนชั่วโมงเร่งด่วน กลับมารักกัน ฉันจึงขอแค่เพียงให้รักเธอจะได้ไหม นะเธอ จะได้ไหม ผม ผมตื้นตันใจมากนะครับ ผมก็คงจะไม่รู้จะหาคำพูดใดมาขอบคุณทุกคนได้นะครับแต่ผมอยากจะขอทุกคนไว้อย่างนะครับ อยากให้ทุกคนนะครับ
เออเดิมก็โอเค
จำภาพวันนี้นะครับภาพประทับใจภาพนี้นะครับที่เรามีร่วมกันนะครับ จำไว้ในใจนะครับผมจะไม่ลืมคุณเลยครับ
อ่าจำไว้นะครับผมจะไม่ลืมคุณเลยครับ
ผมจะไม่ลืมเลย
นะเป็นภาพวันวานแห่งความประทับใจนะฮะ
ค่ะ
ต้องบอกอย่างนี้แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยคุณเจมมีวันวานที่ลืมไม่ลงครั้งหนึ่งซึ่งหลายๆคนในประเทศเรา
เออ ก็เราก็ไม่ได้ลืมด้วยนะเออเราจำได้
ไม่ลืมเหมือนกัน เรื่องของอุบัติเหตุ
ค่ะ
อ๋อ
ครั้งใหญ่
สุดยอดอ่ะนับถือมาก
ครับ
ดูหลวงพ่อเจมส์
เพราะว่าเคยเคยถ่ายละครคุณเจมส์แล้วเรามั่นใจว่าเราจะไม่เกิดอะไรขึ้นกับเรา
เออ
เพราะเรามีหลวงพ่อเจมส์อยู่
ไม่ไม่ทราบว่ายังจำกันได้ไหมเจมส์คือศิลปินที่เครื่องบินตกแล้วไม่ตายนะฮะ
ใช่
เครื่องบินตกแล้วเจมส์ เจมส์ไม่ตาย อ
ครับผมเอ่อธันวาคมปีสองห้าสี่หนึ่งฮะ
เออ
นะ
วันที่สิบเอ็ดยังจำได้ครับ
อืม
เอ่อประมาณหกโมงกว่าๆนี่แหละฮะก็ไปเล่นคอนเสิร์ตที่สุราษฎร์นะครับแล้วเครื่อง
อืม
ที จี สองหกหนึ่งครับ Airbus สามสามศูนย์
นี่จำได้เลยนะ
โอ้จำได้สิ
จำได้นะ
ครับผมก็เครื่องประสบอุบัติเหตุครับเครื่องประสบอุบัติเหตุวันนั้นมีผู้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งหนึ่งร้อยหนึ่งศพ
เสียชีวิตด้วยนะเออ
แล้วแล้วในเครื่องนั้นมีกี่คนนะ
หนึ่งร้อยสี่สิบ ประมาณนะหนึ่งร้อยสี่สิบ
หนึ่งร้อยสี่สิบ
นะ
ครับก็ก็มีผู้รอดชีวิตประมาณสักสามสิบ
เออ
เลยได้ฉายาเลยป๋าเจมส์กระดูกเหล็ก
เจมส์กระดูกเหล็กไงหลายคนก็ลือกันว่าเนี่ย
ดูดูว่าอะไรฮะ
เนี่ยเขาอะไม่มีวันนั้นแล้วเพราะว่าเป็นเคล็ดฟาดเคราะห์ไปแล้วไงนี่ต้องอยู่ในวงการยาวนาน
เอาก็ยาวจริงๆนะ
เออ นี่ถามจริงคุณออกอัลบั้มมากี่อัลบั้มแล้ว
เอ่อผมออกอัลบั้มอะถ้าเป็นอัลบั้มเดี่ยวๆนะฮะกับ อาร์ เอส เนี่ยเก้าอัลบั้มแล้วกับแกรมมี่หนึ่งอัลบั้มแต่ถ้ารวมอัลบั้มรวมๆไปแจมโน่นแจมนี่ผมว่าน่าจะร่วมยี่สิบแล้วนะ
อืม
อืม
น่าจะร่วมยี่สิบ
อืม
ถ้านับเป็นเพลงสักกี่เพลงจำได้ไหมร้องเพลงที่มีตัวเราร้องเนี่ยสักกี่เพลง
ก็เก้า
ร่วมร่วมร้อยห้าสิบเพลง
ร้อยเนาะเออ
ร่วมร่วมร้อย
โอ้อ่ะเอางี้เลยร้องเพลงเพลงนี่นะก็ต้อง
อืม
ค่ะ
มี เอ็ม วี เดี๋ยววันนี้ถามคำถามของเรามีอย่างนี้เดี๋ยวจะถามคุณเจมส์ว่าคุณเจมส์จำได้ไหมว่า
เออ
นางเอกเอ็ม วี คนนี้ เป็น เอ็ม วี เพลงอะไร
มีใครบ้างอ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ะ ดูคนแรกเลยคนแรกคนแรกอ่ะ
คุณต้องตอบให้ได้นะอ่ะรถเมย์
คนแรก อ๋อรถเมล์
รถเมล์ รถเมล์
เล่นเพลงอะไรคะ
รถเมล์มาเล่นเพลงเรื่องธรรมดาครับอันนี้อันนี้มาสักสี่ห้าปีที่แล้วเอง
อ่า อ่าอันนี้ยังพอ
อ๋อ จริงหรือไม่จริงหรือไม่
เอาไปดูเฉลยกัน
เมื่อเธอเหงาขึ้นมาเมื่อไร คิดถึงใครที่ไหน คิดเหมือนกันกับฉันหรือเปล่า เมื่อเธอเหงาหัวใจเมื่อไร คิดถึงกันบ้างไหม หรือว่าฉันมันคิดไปคนเดียว
อ่า จำได้เลยว่าจำได้จำได้
เพลงนี้ก็ดังมากเหอะ
จำได้เอ๊ะตอนนั้นตอนนั้นรถรถเมล์เขา
ครับผม
ยังเพิ่งทำงานได้ไม่นานเนาะ
ใช่แต่วันนี้โอ้โหรถเมล์ดังมากแล้วตอนนี้
อ่าคนนี้ดังแล้วเช่นเดียวกันนะ
ดังมาก อาจุยอาจุ
อ๋อ
น้องจุ๋ยนะน้องจุ๋ยน้อง
ย
น้องจุ๋ยน้องจุ๋ยเล่นเพลงในทุกๆวันที่ฉันยังหายใจครับ
จุ๋ย น้องจุ๋ย โอ้โหคุณจำได้
และผมขอบอกนะนางเอกทุกคนผมเป็นคนเลือกเองนะ
นี่
อ่า
ยังไงยังไงเอาไปดูสิใช่หรือเปล่า
อ่า
แล้วเธอคิดถึงฉันบ้างไหม คิดถึงฉันบ้างหรือเปล่า ส่วนฉันคิดถึงแทบทนไม่ไหว แล้วเธอเคยคิดที่จะเปลี่ยนใจ กลับมาบ้างไหม กลับมาให้ฉันกอดอีกครั้ง
อ่
ทำไมทำไมเลือกจุ๋ยอ่ะทำไมเลือกจุ๋ย
คือเลือกจุ๋ยเพราะว่าเขาเป็นคนสวยเท่อะ
เป็นแล้ว
อ๋อ
สวยอ่ะ
คืออัลบั้มชุดนี้มันเน้นเรื่องของความเท่ความแบบมีเป็นเป็นติดหน่อยๆอะไรเงี้ยก็เลยเลือกจุ๋ย
อ่าโอเคอ่ะนางเอกคนต่อไป
อ๋อ
เอมมี่
โอเค
น้องเอมมี่กลิ่นประทุม
เอมมี่กลิ่นประทุมเล่นเพลง ความลับยังมีในโลก
อ่ะไปดูไปดู
อ่ะเดี๋ยวไปดูก่อนว่าใช่เพลงนี้จริงหรือเปล่าอ้าวมา
นี่แหละความรักที่ฉันไม่เคยได้บอกเธอไป ความลับยังคงมีอยู่ในโลกนี้จริงๆ
ก็ยังเด็กมากนะ
โอ้ยเด็กเด็กมาก
เก่งมากเก่งไหม
ยังถือว่าเด็กมากยังถือว่าเด็กมาก
โอ้เพลงนี้สิบสิบกว่าปีแล้ว
อ้าวคนนี้ครับมาริสาอนิต้า
ต่อไป
อ๋อเพลงข้าวมันไก่ครับ
ข้าวมันไก่
อ้
ข้าวมัน
เลย
าวข้าว
ไก่
เออเอออ่ะไปดูไปดู
มันไก่ข้าวมันไก่เอาไปดูกันไปดูกัน
ติดใจเธอลีลาเธอฉันน่ารักดีเจออย่างนี้เป็นใครๆก็ต้องยอม ให้ลอง ใจอยู่แล้ว ยอมยอมยอม ยอมแต่ข้าวมันไก่
อ่า
น้องสาวเหมือนเดิม
จำได้ตอนมาเนี่ยจงต้องมีแม่มาคอยเอาเอาข้าวน้ำให้กินอยู่เลยตอนนั้นน่ะ
คนสุดท้ายที่อยู่ในมือผมนะ
ครับ
น้องคนนี้ครับนี่ น้องเอ๊ะ
น้องซีน้องซี
อ่า
น้องเอ๊ะน้องเอ๊ะน้องเอ๊ะ
เอาน้องเอ๊ะ
โอ้คนนี้จำได้ดีครับ
เพื่อนเอ๊ะเพื่อนเอ๊ะ
จำได้ดีเลยครับที่เขาเล่นมิวสิกวิดีโอเพลงนั้นเนี่ยเป็นการเข้าวงการครั้งแรกของเขาเลยครับ
อ่า อ๋อ
อ่า
มิวสิกวิดีโอชื่อเพลงไม่รักก็เกลียดเลยครับ
ไม่รักก็เกลียดเลย
ไปดูกันครับไปดูกันครับ
ไม่รักก็เกลียดกัน ไม่รักก็เกลียดเลย ถ้าไม่มีใจ เกลียดฉันเลยได้ไหม
แล้วก็เร็วๆนี้ล่าสุดเนี่ยนะคะก็จะมีคอนเสิร์ตของเขาแล้วคอนเสิร์ต
ครับ
ครับผม
ครั้งใหญ่ครั้งนี้
ใช่ครับ
เรื่องราวมันเป็นมายังไงคะ
ก็คอนเสิร์ตนี้ชื่อเจมส์ เรืองศักดิ์คอนเสิร์ตได้เวลาเจมส์นะครับซึ่ง
อืม
อ่า
จะจัดจะจัดที่ Impact Arena วันที่ แปด กันยายนนี้
แปดกันยายน
ครับผมผมจะเรียกได้ว่าเป็นคอนเสิร์ตครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตของตัวเองก็ว่าได้คอนเสิร์ตคราวนี้เนี่ยมันเป็นคอนเสิร์ตที่แบบเราแบบค่อนข้างแบบต้องเต็มที่กับมันมากเลยครับคือรวบรวมเอาทุกอย่างความประทับใจตลอดทั้ง สิบเจ็ด สิบแปด ปีที่เล่าให้ฟังไปทั้งหมดเนี่ย
อืม
อืม
มารวบรวมใส่คอนเสิร์ตนี้คอนเสิร์ตเดียวคือผมมีโอกาสได้ไปขึ้นคอนเสิร์ตแรปเตอร์ด้วยได้เห็นบรรยากาศได้เห็นอะไรแล้วแบบผมรู้สึกสนุกกับมันมากกว่า
ฮะ เออ ฮะ อ๋อ
ผมมีความรู้สึกว่าการกลับมาของการ reunion คอนเสิร์ตของ อาร์ เอส หรือศิลปินในยุค
ฮะ
เก้าสิบ นะเป็นอะไรที่แบบรวบรวมครอบครัวเดิมกลับมาครับรวบรว้มแฟนคลับในยุคนั้นอะไรเงี้ยเรามีความรู้สึกเอ้ยตื่นเต้นจังเลยเราจะได้ทำอะไรไปสนุกสนุกในโชว์ในงานวันนั้นอะไรเงี้ยครับผม
ฮะ โอ โอ้ อ่าเฮ้ยคุณเพลงคุณร้อยห้าสิบเพลงคุณยังไงเนี่ยจะคัดลงมา
จะออกมาตั้ง
โอ้
กี่เพลง
ร้อยห้าสิบไหมอ่ะ
โหอันเนี้ยอันนี้เป็นเรื่อง
ร้อยห้าสิบเพลงนี้ถึงตายนะ
เป็นเรื่องหนักใจที่สุดในคอนเสิร์ตก็คือการที่แบบต้องตัดบางเพลงทิ้งไป
เออ เออ
แต่ไม่ต้องห่วงครับยี่สิบห้าเพลง ถึงสามสิบเพลงในคอนเสิร์ตนี้คือเราคัดมาแล้วว่าเป็นเพลงที่ทุกคน
อย่างเน้นนะ
เจมส์เรืองศักดิ์แน่นอน
ชอบแน่นอน
อย่างเน้น
แน่นอนครับแน่นอนครับ
ว่างั้นเถอะ
เออน่าน่าดูน่า
ชัวร์
อ่ะโอเคเรื่องคอนเสิร์ตผ่านมาแล้วมาเรื่องของหัวใจกันนิดนึงตอนนี้พี่เจมส์เขาหัวใจสีชมพูอยู่
ดู ค่ะ เอาเหรอ
นะกำลังมีความรัก
อะไรอะไรละละลา
น้องเนยน้องเนยเป็นไงเรียกขั้นไหนแล้ว
ฮะขั้นเทพมั้งฮะ
<laughs> ไม่ใช่เรียกน้องเขาเรียกน้องเขาขั้นไหนแล้ว
ไม่ได้หรอกเมาส์มาสิเมาส์มา ไปถึงยังไงล่ะ
เรียกน้อง
อ๋อเรียกเรียกเรียกแฟนเต็มปากเลยครับ
อ่า
อืม
น้องก็เป็นคนแบบไหน
เป็นคนเรียบง่ายครับคือเป็นคนที่สบายสบายมากเลยครับ
เป็นสเปคคุณเลยเหรอ
ก็นี่แหละฮะก็จริงๆแล้วจะเรียกว่าสเปคก็ไม่ได้เพราะจริงๆสเปคผมก็เปลี่ยนทุกวันอ่ะ
เป็น
อ๋อเหรออ๋อชอบเพราะว่าเขาเขาเป็นคนเรียบง่ายไง
เอ้า อะไรของคุณ เป็นคน
ใช่ใช่ใช่
ชอบน้องก็เป็นคนเรียบง่ายเรียบร้อยไหม
ง่ายๆ เออ
เป็นคนเป็นคนเรียบร้อยครับ
อ๋อ
แล้วก็เรามีโอกาสได้ไปได้ไปเจอกับที่บ้านเขา
อืมอืม
เราก็เลยอ๋อเข้าใจแล้วว่าทำไมเนยเป็นคนแบบนี้เขาว่าคุณพ่อคุณแม่เขาก็เป็นคนเรียบง่าย
อืม
คุณพ่อคุณแม่ก็เป็นคนน่ารักเป็นคนสบายๆครอบครัวเขาใช้ชีวิตแบบเนี้ย
อืมอืม
อ
เราเลยความรู้สึกว่าเอือ
ม
แบบนี้แหละที่ที่ฉันหาอยู่
อ๋อ
คือแบบว่าไม่ไม่มีไม่มีกฎเกณฑ์อะไรมากมาย
ไม่เยอะอย่างนู่นนั่นนี่
ไม่มีไม่มีกฎเกณฑ์ไม่มีกฎเกณฑ์แล้วก็แล้วก็เขาเรียกอะไรอะครับเอ่อเป็นคนมองโลกที่แบบอยู่ในบวกอะไรเงี้ยเป็นคนมองโลก
ของชีวิตเอออะไรเงี้ยนะ บวกเหรอ มองบวกตลอดเวลาโอ
ใช่ครับผมครับผม้
แล้วคอนเสิร์ตครั้งนี้ไหมคะน้องเนยเขาจะต้องแบบว่าไปเกาะขอบเวทีดูคุณเจมไหมน่ะ
อืม เดี๋ยวผมว่าจะจัดที่นั่งบนลำโพงมาให้
เออ ปีนลำโพงเต้นกันไป
ปีลำโพงเต้นก็ไม่ใช่คือคิดว่าน่าจะน่าจะคงจะต้องชวนมาทั้งบ้านเลยครับคุณพ่อคุณแม่คุณพี่ครอบครัวเขาอะไรอย่างเงี้ย
เอออ๋อ เออก็ชวนกันมา
นะครับ อืมก็คงต้องมาให้กำลังใจกันเออ
โอเค อ่ะสุดท้ายสุดท้ายคุณเจมส์ฝากคอนเสิร์ตครั้งยิ่งใหญ่ของตัวเองครั้งนี้กับแฟนๆหน่อยค่ะ
ก็ฝากไปถึงแฟนๆเจมส์ เรืองศักดิ์ทั่วประเทศเลยนะครับว่าคอนเสิร์ตคราวนี้เป็นเป็นความฝันครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตก็ว่าได้ในการร้องเพลงของเจมส์นะครับแปดกันยายนนี้ผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่า หนึ่งหมื่น คนที่อยู่ในที่นั้นจะได้รับความสุขที่สุด สุขไปพร้อมๆกับผมนะครับแล้วก็ฝากการบ้านไปนิดนึงนะครับไปซ้อมร้องเพลงมาให้ครบทุกเพลง
ครับ
ท่าต้องท่าเต้น
ครบทุกเพลงร้อยร้อยห้าสิบเพลงเลยเหรอคุณเอาเพลงฮิตๆ
เออซ้อมมา
เฮ้ย
เนาะ
ก่อนซ้อมมาก่อน
เฮ้ย เฮ้ยมาโอ้โหร้อยสิบเพลงใครไม่รู้
ร้อยสิบมันเยอะไป
ซ้อมไปเลยร้อยห้าสิบเพลงนี่แหละนะ
เออ
ท่าต้องท่าเต้นเอามาให้พร้อม
เออ
รับรองมันนะ
แล้ววันนั้นเนี่ยคุณวิ่งมาก่อนสักอาทิตย์หนึ่งก็ดีนะให้ขาเขอแข็งแรงแขนเขินคุณยกดัมเบลมานิดนึงก็ดีนะฮะ
เออ เออแล้วจะได้แข็งแรง
วันนั้นเก้าอี้ไม่มีความหมายสำหรับคุณครับ
นี่
โอเคสนุกกันแน่นอนนะแฟนๆก็เตรียมมาร่วมสัมผัสกับคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบของคุณเจมส์เรืองศักดิ์กันได้นะฮะ
เออ ใช่ใช่ใช่
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับคุณเจมส์เรืองศักดิ์นะครับมาย้อนวันวานกับเราในวันนี้นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ คืนนี้เวลาหมดแล้วค่ะขอบคุณเจ้าภาพพิธีกรนะคะจาก French Connection ค่ะและก็เครื่องประดับจากนุแอนนกแอดสวนจตุจักรค่ะ
พบกันใหม่วันศุกร์หน้านะครับสำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไลฟ์เยอะเลยนะตั้งแต่เป็นซิทคอม ก่อนหน้านี้เขาจะแบบ
กลับมาเถิดวันวา
เหมือนเออคนละเรื่อง
นวันวานผ่านพ้นไ
ก่อนหน้านี้จะแบบ
มาเถิดวันวานวันวานนานแสนไกล
ปลดล็อก
วันวานที่แสนไกล
มันปลดล็อกเขาอะ
มากๆเนี่ยมันทำให้แบบ
โพลิพัทจัดให้